พี่รับมัดอยู่เนาะ
จ้ารับจ้ะ
อ๋อรับเอาได้ลายใหม่แล้ว
เอ้ย
ได้ลายใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ไล่ไหน จ้ะ
อ๋อลายใหม่แล้ว ประมาณนี้เนาะลายของพี่เนาะได้หลายลายแล้วแต่สั่งมา
จ้า
แล้วแต่ออเดอร์ใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ พี่ขอเบอร์โทรหน่อยเบอร์
085
085
638
638
6219
6219ชื่อครับผม
ชื่อเล่นชื่อเพนจ้ะ
เห็นเนาะบ้านสะดอเนาะ
บ้านสะดอหมู่ 5
รับมัดหมี่เนาะ
จ้ะ
รับมัดนะเขาให้มาตามคนมัดหมี่เป็นไงเขาจะติดต่อมาเองเขาประมาณนั้นอ่ะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้เลยพี่ ในช่องผมมีคนมาถามว่า หาคนมัดหมี่ให้หน่อยเขาบอก <laughs> ว่างก็เลยมา
จ้ะ
โอ้ยอะไรพี่เนี่ย ทำอาหารส่งเลี้ยงใคร เลี้ยงแถวไหน
เอามาให้พี่ก็ทำห่อหมก
อ๋อทำอร่อยเหรอ
<laughs>
<laughs> ขายได้หมดยังชุดที่แล้วอ่ะ
ขายหมดแล้วจ้ะ
โอ้สุดยอดเก่งแท้
<laughs>
อย่าลืมรับโทรศัพท์เด้อเผื่อเขาโทรมาถามครับขอบคุณครับ
จ้ะ ค่ะค่ะ